สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าว
ค่ะ
พี่มนต์เชิญเลย
คุณชูศักดิ์คะอยากให้คุณชูศักดิ์แนะนำก่อนนะคะว่า SM เนี่ยมีธุรกิจอะไรยังไงบ้างคะ
ครับ ก็สวัสดีนักลงทุนทุกๆท่านนะครับ
ค่ะ
บริษัทสตาร์มันนี่จำกัดมหาชนนะฮะชื่อย่อ SM นะครับ บริษัทเนี่ยประกอบธุรกิจหลักๆเนี่ยสองธุรกิจด้วยกันนะครับก็คือธุรกิจในส่วนที่เป็นการขายสินค้านะทั้งเงินสดและเงินผ่อนแบบเช่าซื้อนะครับ
ค่ะ อ่า
นะสินค้าที่จำหน่ายนี่ก็จะมีทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้านะคอมพิวเตอร์โทรศัพท์มือถือโน้ตบุ๊กแล้วก็จักรยานยนต์ใหม่ครับ
อืม
ธุรกิจที่2เนี่ยก็คือธุรกิจในการให้สินเชื่อนะฮะแบ่งประเภทธุรกิจเนี่ยเป็น3ประเภทหลักๆด้วยกันก็คือ1สินเชื่อส่วนบุคคลภายใต้กำกับนะฮะที่มีทะเบียนรถเป็นหลักประกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็2สินเชื่อส่วนบุคคลภายใต้กำกับที่ไม่ใช่สินเชื่อที่มีทะเบียนรถเป็นหลักประกันนะครับแล้วก็สินเชื่อที่3คือสินเชื่อที่มีหลักประกันนะฮะทั้งทะเบียนรถนะฮะแล้วก็ที่ดินและสิ่งปลูกสร้างครับ
อืม
อืม
แบ่งตามประเภทหลักประกันนะฮะเป็น6ประเภทด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ในส่วนที่1คือสินเชื่อรถยนต์ นะครับ2สินเชื่อรถยนต์เพื่อการพาณิชย์นะฮะไม่ว่าจะเป็นรถกระบะรถตู้รถบัสรถบรรทุก6ล้อขนาดกลางนะฮะแล้วก็รถบรรทุกขนาดใหญ่10ล้อขึ้นไป
อืมค่ะ
นะครับ แล้วก็3ก็คือสินเชื่อ รถใช้งานเพื่อการเกษตร
อืม
นะครับ4คือรถสินเชื่อรถจักรยานยนต์
ค่ะ
5สินเชื่อที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง
ค่ะ
อืม
6สินเชื่อที่ไม่มีหลักประกันครับ
ค่ะ
นะนอกจากนี้ก็มีการให้บริการนะที่เกี่ยวเนื่องกับธุรกิจการให้สินเชื่อนะก็คือธุรกิจนายหน้าประกันวินาศภัยนะฮะ
อืม
ซึ่งจะครอบคลุมทั้งการประกันรถยนต์รถจักรยานยนต์นะฮะทั้งภาคบังคับและภาคสมัครใจ
อืม
ค่ะ
นะรวมทั้งมีบริการประกันภัยต่างๆนะฮะอีกหลายประเภทที่เช่นนะฮะประกันสุขภาพ
ค่ะ
ประกันอุบัติเหตุนะรวมถึงประกันคุ้มครองวงเงินสินเชื่อครับ
ครับผม
อืม
ครับ
ก็เรียกได้ว่าธุรกิจที่
ค่ะ
megatrend เนี่ยทั้งนั้นเลยนะฮะ
และกระเทรนมีความหลากหลายมากๆค่ะ
แต่เดี๋ยวผมถามนี้ก่อนคือเนื่องจากว่าเรามี3 part ธุรกิจถูกไหมก็คือ
อืม
part ของธุรกิจเรื่องของ ขายเครื่องใช้ไฟฟ้านะฮะ สินเชื่อนะครับแล้วก็เป็นสินเชื่อจำนำด้วยนะฮะก็มีสินเชื่อจำนำทั้งหลายแหล่นะครับที่มีหลักประกันและก็ไม่มีหลักประกันรวมไปถึงประกันวินาศภัย
ค่ะ อืม
ผมไปที่ธุรกิจเกี่ยวข้องกับเรื่องของธุรกิจไฟฟ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าขายสินค้าก่อนนะฮะ เป็นยังไงบ้างครับณวันนี้ การดำเนินธุรกิจของเรา จุดเด่นจุดแข็งเป็นอย่างไรครับ
ก็ ถ้าเรียนเรื่องจุดเด่นนะฮะ ของเราเองเนี่ยเราก็มีจุดเด่นหรือจุดน่าสนใจเนี่ยหลายประการด้วยกันนะฮะแต่ที่สำคัญเลยเนี่ยฮะอันที่ต้องเรียนว่าผู้บริหารนะฮะและ บริษัทเนี่ยนะฮะมีประสบการณ์แล้วก็ความชำนาญการเนี่ยในการดำเนินธุรกิจเนี่ยในภาคตะวันออกเนี่ยมาอย่างต่อเนื่องยาวนานกว่า30ปี
ค่ะ อืม
นะอันนี้ตรงนี้เนี่ยทำให้เราเข้าใจพฤติกรรมความต้องการของลูกค้าในพื้นที่เนี่ยค่อนข้างดีนะฮะแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะเราก็สามารถออกเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินนะฮะแล้วก็สินค้าบริการเนี่ยเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าเนี่ยได้เป็นอย่างดีครับอันนี้ประการที่1นะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ประการที่2เนี่ยนะก็คือในส่วนที่ เราเองเนี่ยเรามีสาขาเนี่ยกระจายทั่วในพื้นที่ภาคตะวันออกนะฮะแล้วก็เราก็มีแนวทางในการขยายสาขาเพิ่มเติมต่อเนื่องนะฮะอยู่เรื่อยๆนะครับ
อืม
แล้วก็ ประเด็นที่3ก็คือในส่วนที่เป็นเราเองเนี่ยนะฮะเราเป็นผู้จัดจำหน่ายนะฮะสินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้านะฮะโทรศัพท์มือถือเนี่ยรายใหญ่ในภาคตะวันออกนะครับ
อืม
ทำรายได้นะฮะระดับสูงๆเนี่ยให้กับแบรนด์ชั้นนำหลายๆแบรนด์นะฮะที่ผ่านมาเนี่ยเราได้รับการสนับสนุนเนี่ยจากแบรนด์เนี่ยอย่างดีเสมอมานะครับ แล้วก็ที่สำคัญจุดที่4เนี่ยก็คือในส่วนที่เป็นธุรกิจของเราเนี่ยพื้นที่ส่วนใหญ่ของสาขาทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่แทบจะทั้งหมดเนี่ยเราอยู่ในพื้นที่ภาคตะวันออกนะฮะซึ่ง
ค่ะ
จะได้รับโอกาสนะฮะในการเติบโตจากโครงการ EEC ของภาครัฐครับ
อืมครับผม
อืม ค่ะ
เอ๊ะผมถามนิดหนึ่งวันนี้เรามีกี่สาขานะครับ
ตอนนี้มี 94 สาขาครับณสิ้นไตรมาส 3ครับ
94 สาขา ครับครับ
ใช่ครับ 94 สาขาครับ
อืม
กระจายอยู่ที่แถวภาคตะวันออกสัดส่วนเท่าไหร่ฮะ
ก็ทั้งแทบจะทั้งหมดเลยนะฮะทั้งหมดเลยฮะมีจังหวัดอีกมี2จังหวัดก็คือทางอุดรธานีแล้วก็นครราชสีมาอีก2สาขา
อ๋อ
นอกนั้นอีกทั้งหมด92สาขาเนี่ยอยู่ในภาคตะวันออกทั้งหมดเลยครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะอืม
โดยหลักการปฏิบัติของธุรกิจของเราเรายังจะอยู่ในภาคของตะวันออกอย่างต่อเนื่องใช่ไหมฮะคือจะครองจุดนั้นแหละเพราะมันจะเป็นเมืองที่มันขยายหรือว่าเราจะออกมาข้างนอกด้วยหรือยังไงครับ
อืม บ้างอา
ก็ต้องเรียนนะฮะว่าเราเองเนี่ยเราต้องบอกว่าเราเกิดจากภาคตะวันออกนะฮะแล้วก็โตภาคตะวันออกนะฮะแล้วก็ลูกค้าให้ความเชื่อมั่นนะฮะแล้วก็เชื่อถือเรามาตลอดในพื้นที่ภาคตะวันออกนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยเราเองเนี่ยเรายังมองเห็นโอกาสในการเติบโตภาคตะวันออกเยอะมากนะครับโดยเฉพาะของการ
อืม
EEC ของภาครัฐเนี่ยที่จะมามีการลงทุนในเรื่องของ supply chain ภาคอุตสาหกรรม
ค่ะ
ภาคอสังหาริมทรัพย์ภาคการค้าภาคบริการแล้วก็ภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวต่างๆยังมีโอกาสเติบโตเยอะมากนะเพราะฉะนั้นเบื้องต้นเนี่ยนะฮะหลังจากเข้าตลาดเนี่ยเรายังโฟกัส area ในการขยายพื้นที่ในส่วนของภาคตะวันออกอยู่นะฮะแล้วก็ขยายธุรกิจในภาคตะวันออกอยู่ครับ
ครับ
นะ
อืม
ผม
ในโอกาสต่อไปเนี่ยถ้ามีโอกาสเนี่ยนะเราก็กำลัง survey พื้นที่นะฮะเรามีโอกาสจะไปเติบโตในภาคภูมิภาคอื่นๆที่เป็นจังหวัดสำคัญนะอันนี้เราก็มีการไป
ค่ะ
survey พื้นที่อยู่ครับ
ค่ะ
ครับเอ๊ะในเชิงของการแข่งขันเป็นยังไงบ้าง คือ คนก็เปิดธุรกิจตรงนี้เยอะเหมือนกันคือของเราเนี่ยจะมีเขาเรียกหลาย
คล้ายๆกันใช่ค่ะ
part เลยนะฮะที่เกี่ยวพันกับเรื่องของการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเรื่องของสินเชื่อตรงนี้แข่งขันกันแรงมากนะครับหรือแม้แต่กระทั่งตัวของระยะหลังนะเฉพาะสินเชื่อเนี่ยแข่งขันแรงเยอะระยะหลังนะครับแล้วก็ตัวของประกันวินาศภัยต่างๆเนี่ยครับเป็นยังไงฮะการแข่งขัน
อืม อา ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องเรียนนะครับว่าการทำธุรกิจเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติที่ต้องมีการแข่งขันอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
อันนี้เนี่ยบริษัทก็เตรียมพร้อมเสมอนะครับมีการทำแผนปรับกลยุทธ์อะไรต่างๆนะฮะอย่างต่อเนื่องนะครับต้องเรียนว่าธุรกิจของการจำหน่ายสินค้าเครื่องไฟฟ้าโทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กตรงนี้เนี่ยนะมันก็มีการแข่งขันที่สูงนะครับ
อืม ค่ะ
แต่อันนี้ต้องเรียนว่าบริษัทเนี่ยก็ยังเชื่อมั่นนะฮะว่าเราจะคงรักษาระดับในการแข่งขันได้นะเนื่องจากเนี่ยเรามี แบรนด์เนื่องจากเรามีอย่างที่ผมเรียนนะฮะก็คือเรามีแบรนด์เนี่ยสนับสนุนเรามาอย่างตลอดนะเพราะว่าเราเป็นผู้จัดจำหน่ายนะฮะรายหลักนะครับของแบรนด์หลายแบรนด์เลยนะฮะทำยอดขายก็สูงเขาสนับสนุนเราต่อเนื่องแน่นอนนะครับตรงนี้เนี่ยเราคิดว่าเป็นจุดที่เรายังคงรักษาระดับในการแข่งขันได้ นะในส่วนของธุรกิจ
อืม
การให้สินเชื่อนะโดยเฉพาะการจำนำทะเบียนเนี่ยก็ยอมรับว่ามีการแข่งขันสูงนะฮะ
ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะฮะบริษัทเองเราก็มั่นใจนะฮะจากประสบการณ์นะความชำนาญในพื้นที่ต่างๆนะฮะมากกว่า30ปีในภาคตะวันออกตรงนี้เนี่ยเราก็ยังน่าจะคง ที่ผ่านมาเนี่ยลูกค้าเนี่ยให้ความเชื่อมั่นเราเป็นอย่างดีนะฮะแล้วก็ไว้วางใจมาใช้บริการอย่างต่อเนื่องนะครับตรงนี้เนี่ยเรามีเน้นในเรื่องของการบริการต่างๆซึ่งลูกค้าเนี่ยค่อนข้างจะประทับใจนะครับ
อืม
นะก็เรียนว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดหนึ่งที่เรียกว่าเป็นจุดแข็งนะที่ทำให้ เรายังคงการแข่งขันได้นะในเรื่องของธุรกิจการให้สินเชื่อโดยเฉพาะการจำนำทะเบียนครับ
ครับครับผมขอสอบถามอย่างนี้นะฮะคือเรื่องของการจำนำทะเบียนรถณขณะนี้เนี่ยมันมีการแข่งขันพอสมควรอยู่เหมือนกันโดยเฉพาะในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยที่เมื่อก่อนเราเคยสูงมาจิ้นเราเคยสูง
ค่ะ ทะเบียนรถ อืม
นะตอนนี้มัน drop ลงมาหรือเปล่าหรือมันจะเป็นยังไงแล้ว โดย catalyst หรือว่าโดยการที่เรามีฐานอยู่ตรงนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะ ดูแลเรื่องพวกนี้ได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรครับ
ครับก็ดอกเบี้ยขาขึ้นนะอันนี้เป็นที่ทราบกันนะทุกคนคงรู้กันอยู่แล้วนะครับ แต่ผมเชื่อโดยส่วนตัวนะจริงๆแล้วเนี่ยก็คือดูจากข้อมูลเศรษฐกิจต่างๆรวมถึงทางภาคเอกชนภาครัฐต่างๆที่มีการประเมินกันไว้นะฮะ
ค่ะ
ถ้าทางภูมิภาคอื่นทั่วโลกตรงนี้เนี่ยอย่างที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการปรับดอกเบี้ยที่สูงขึ้นนะฮะอันนี้คงทุกคนคงทราบกันนะฮะนั่นเนื่องจากปัญหาในเรื่องของ supply chain ตอนสถานการณ์โควิดนะครับเรื่องของตัวที่ตรงนี้เป็นปัญหาภูมิรัฐศาสตร์นะตามภูมิภาคต่างๆทั่วโลกนะฮะอันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่ทำให้ภาวะเงินเฟ้อนี่มันค่อนข้างสูงนะเร่งตัวขึ้นมาอย่างเร็วนะฮะ ก็ภูมิภาคต่างๆเนี่ยก็จะมีการปรับดอกเบี้ยขึ้นไปค่อนข้างเยอะนะครับแต่ในขณะที่ของในประเทศบ้านเราเนี่ยผมเชื่อว่ากนง.เนี่ยก็ประเมินสถานการณ์ตรงนี้อยู่นะฮะตอนนี้แนวโน้มเนี่ยเงินเฟ้อทั่วโลกมันก็เริ่มชะลอลงนะฮะแนวโน้มการปรับอัตราดอกเบี้ยก็เริ่มลดลงนะแนวโน้มปรับลดลงในทั่วโลกนะฮะ ซึ่งตรงนี้กนง.ก็ยังเชื่อว่าบ้านเราเองเนี่ยก็ไม่น่าจะมีการปรับ การเร่งตัวดอกเบี้ยมากนะโดยเฉพาะฝั่งบ้านเราเนี่ยก็มีจุดเด่นในเรื่องของการท่องเที่ยวการเปิดประเทศอะไรต่างๆนะฮะจำนวนนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นนะฮะในเรื่องของแนวโน้ม GDP ปีนี้มีปีหน้ามีการประเมินเติบโตสูงขึ้นนะครับแล้วก็ มีมาตรการกระตุ้นแรงต่างเพิ่มมากขึ้นนะตรงนี้ที่ผมเชื่อว่า รวมถึงประกอบในเรื่องของภาวะหนี้ภาคครัวเรือนที่ยังคงสูงอยู่นะฮะตรงนี้กนง.บ้านเราเนี่ยก็คงพิจารณาเรื่องพวกนี้อยู่ผมก็ยังเชื่อว่าตรงนี้เนี่ยไม่น่าจะ มีการปรับดอกเบี้ยเร่งตัวมากขึ้นในปีหน้านะครับก็คิดว่าของบ้านเราเนี่ยไม่น่าจะปรับดอกเบี้ยขึ้นไปสูงนั่นคือเราไม่น่าจะได้ผลกระทบมากมากเท่าไหร่นะครับประเทศเรา นี่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยของเราเนี่ยเรามีจุดพิเศษตรงที่ว่าธุรกิจของเราเนี่ยมีดอกเบี้ยเช่าซื้อนะธุรกิจ
ครับ
ค่ะ
ของเราประกอบธุรกิจเช่าซื้ออยู่ด้วยไม่ใช่เรื่องของจำนำทะเบียนอย่างเดียวนะไอ้ธุรกิจดอกเบี้ยเช่าซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าโทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กตรงนี้เนี่ยนะมันไม่มีการ cap เพดานดอกเบี้ยซึ่งตรงนี้มันจะมีผลทำให้เราเนี่ยมี loan yield ที่ค่อนข้างสูงในภาพรวมนะรวมถึง net interest margin เนี่ยเรารักษาระดับเติบโตได้ค่อนข้างดีที่ผ่านมาครับ
ครับผม
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นจุดนี้ที่เราคิดว่าเราจะคงรักษาระดับทั้ง
อ่ะใน
loan yield ในภาพรวมแล้วก็ตัว net interest margin ได้ครับ
อืม
ก็จะสังเกตเห็นได้ว่าอันนี้คือเราโชว์เรื่องของส่วนต่างดอกเบี้ยนะครับปี 64 อาจจะอยู่ที่ 19 แต่ว่าโดยเฉลี่ยปี 62 63 อยู่ประมาณสัก 17 นะส่วน 9 เดือนแรกของปี 65 อยู่ประมาณสัก 18.34 ก็ถือว่าไม่ได้ลดลงมากใช่ไหมฮะส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยของเรา
จริงๆต้องเรียนว่าเติบโตมาต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
ในส่วนของตัว NIM นะฮะจะใช้คำว่าตัว NIM ก็แล้วกันนะตัว NIM เนี่ยตัวจำนำทะเบียนเนี่ยโอเคนะก็คือมีการ
ครับ
cap เพดานดอกเบี้ยนะที่ผ่านมาในปีในของการแห่งชาตินะครับ
ค่ะ
แต่ในส่วนของดอกเบี้ยเช่าซื้อเนี่ยเรายังสามารถระดับ รักษาระดับการแข่งขันได้นะเรามีลูกค้ามาใช้บริการต่อเนื่องนะ loan yield ของในส่วนของดอกเบี้ยเช่าซื้อเราก็เติบโตต่อเนื่องนะครับซึ่งตรงนี้มันจะมา compensate กับตัวดอกเบี้ยจำนำทะเบียนทำให้ภาพรวมของ NIM ของเราเนี่ยค่อนข้างจะเติบโตได้สูงต่อเนื่องนะครับ
ครับไหนๆผมคุยเรื่องนี้แล้วผมขอต่อไปเลยเรื่องของ
อืม
ตัวของ NPL ของเราแล้วก็การเดินหน้าในการจำกัดเรื่องของ NPL ของเราเรามีนโยบายแบบไหนอย่างไรครับ
ก็ต้องเรียนว่าที่ผ่านมาเนี่ยอย่างปี 64 เนี่ยต้องบอกว่าเราผลประกอบการของเราเนี่ยเราก็ทำได้ค่อนข้างดีนะถ้าเทียบกับปี 63 นะครับ
ค่ะ
63 เนี่ย64 เนี่ยเราจะมีรายได้เติบโตที่ต่อเนื่องนะอยู่ที่ 1,240 ล้านนะเติบโตกว่าปี 63 เนี่ยประมาณสัก 20% นะโดยเฉพาะในขณะที่กำไรนะฮะกำไรสุทธิของเราเนี่ยเติบโตได้ค่อนข้างดี
ค่ะ
นะเติบโตถึง 103 ล้านนะฮะแล้วก็เติบโตมากกว่าปี 63 ถึง 116% นะฮะ ปี 9 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีรายได้ที่เติบโตต่อเนื่องอยู่นะครับ 9 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเรามีรายได้อยู่ที่ 1,067 ล้านนะฮะโตกว่าปี 63 9 เดือนที่ผ่านมาของปีที่แล้วเนี่ยอยู่ประมาณ 12% นะขณะที่กำไรสุทธิของเราปีนี้เราทำได้อยู่ที่ 81 ล้านซึ่งก็ใกล้เคียงกับเป้าหมายที่วางไว้ในส่วนของ
ค่ะ
NPL นะตรงนี้เนี่ยปี 64 เนี่ยเราทำได้ค่อนข้างดีนะปี 63 เนี่ยเนื่องจากเป็นปีแรกของสถานการณ์โควิดนะครับแล้วก็เรื่องของการ
อืม
adopt ใช้มาตรฐานการทำบัญชีนะในเรื่องของ TFRS 9 ทำให้ปีแรก 63 เนี่ยเราจะมี NPL ค่อนข้างสูงนะ 5.96% แต่ว่าพอปี 64 เนี่ยเราก็สามารถมอนิเตอร์นะพอร์ตสินเชื่อให้มีคุณภาพได้นะตรงนี้ NPL มันก็ลดลงมาเหลือ 3.4 ต้องเรียนว่าปีนี้นะฮะปีนี้เนี่ยต้องปัจจุบันเนี่ยมันอยู่ที่ 4.48 นะครับอันนี้ต้องเรียนชี้แจงเพิ่มเติมนักลงทุนทุกท่านนะฮะอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างยากลำบากนะจากเป็นที่ปรากฏข่าวทั่วประเทศนะที่ทราบกันก็คือในพื้นที่ภาคตะวันออกเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะระยองนะจันทบุรีและชลบุรีของเราเนี่ยนะที่มีพื้นที่สาขาเยอะๆตรงนี้เราได้รับผลกระทบตรงนี้เนี่ยค่อนข้างเยอะมากนะครับตรงนี้เนี่ยถามว่าเราไม่ช่วยลูกค้าเราก็ใจดำไปหน่อยแล้วนะ
ค่ะ อืม <chuckles>
เราก็ต้องพยายามช่วยประคองลูกค้าไปได้นะซึ่งตรงนี้ยอมรับว่า
ค่ะ ค่ะ
NPL ในช่วงไตรมาส 3 ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เติบมันก็มากมันก็เร่งตัวขึ้นแต่นั่นเป็นเหตุการณ์ชั่วคราวนะผมเชื่อว่าณสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเราก็สามารถสถานการณ์ทุกอย่างมันก็กลับคืนขึ้นมาสู่ปกตินะตอนนี้เราก็พยายามมอนิเตอร์ตรงนี้อยู่นะก็พยายามมอนิเตอร์ให้
ค่ะ
NPL ลดลงให้มากที่สุดนะครับ
อืม
ครับผมเอาล่ะนะฮะอันนี้ก็คือเป็นภาพนะฮะเรา
ค่ะ
เขียนใน filing ไว้หรือเปล่าว่าเราตั้งเป้าไว้เท่าไหร่อย่างไรถ้าไม่เขียนไม่เป็นไรฮะครับครับ
อ่า
ตัวไหนนะตัว NPL ใช่ไหมครับ
ตั้งเป้า NPL ไว้ cap ไว้อยู่จริงๆแล้วต้องการ cap ไว้ที่เท่าไหร่ฮะปกติมีไหมฮะ
จริงๆแล้วเรามีนโยบายภายในการบริหารงานอยู่แล้วนะฮะเราพยายามจะมอนิเตอร์ใน NPL ให้ไม่เกิน 4% นะฮะ
อืมค่ะ
ครับครับ
ครับ
อ่ะนะฮะ
อืม
อ่ะเชิญต่อได้เลยครับพี่มนต์ครับเรื่องของการเติบโตในอนาคตจริงๆเป็นอย่างไร
ค่ะ ที่ผ่านมาใช่ค่ะ เราเห็นโอกาสของการเติบโตของธุรกิจเราแล้วเนี่ยแล้วโอกาสที่เราเข้ามาระดมทุนเรามองโอกาสอย่างไรบ้างอะคะ
ก็การลงทุนเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะช่วยผลักดันธุรกิจของเราให้เติบโตมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะแผนธุรกิจของเราเนี่ยนะเรามีการเตรียมแผนในเรื่องของการขยายธุรกิจขยายฐานลูกค้าเข้าไปในพื้นที่โซน
ค่ะ
EEC มากขึ้นนะอันนี้เป็นที่ทราบกันนะก็คือในพื้นที่โซน EEC เนี่ยมันจะมีการลงทุนนะแล้วก็มีการเติบโตทางเศรษฐกิจเนี่ยในระยะยาวอย่างต่อเนื่องนะครับก็ยังเชื่อมั่นว่า
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นรายได้จากการขายสินค้าในเรื่องของรายได้ดอกเบี้ยจากธุรกิจการให้สินเชื่อเรายังมีแนวโน้มในการเติบโตต่อเนื่องได้อยู่ครับ
อืมแล้วเป้าเราได้ในอนาคตเรามี ประเมินไหมคะหรือมองไว้คะ บอกได้ไหมคะในเรื่องของรายได้การเติบโต
ก็จริงๆแล้ว ครับก็แนวโน้มเนี่ยนะครับผมเรียนว่า
ค่ะ
แนวโน้มเนี่ยรายได้ในการขายสินค้าและก็รายได้ดอกเบี้ยสินเชื่อเช่าจากธุรกิจเงินกู้ยืมเนี่ยก็ยังมีแนวโน้มในการเติบโตต่อเนื่อง นะครับก็จากแผนธุรกิจที่เราเตรียมการนะฮะอย่างที่เรียนไปนะครับ
ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะฮะจะถามว่าเติบโตปีนึงเท่าไหร่นะเติบโตเท่าไหร่ตรงนี้เนี่ยมันต้องเรียนว่าเราเองเนี่ยเราจะพยายามบริหารจัดการนะฮะให้มีรายได้เติบโตอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอนะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราจะมีการติดตามสถานการณ์นะและภาพเศรษฐกิจโดยรวมนะแล้วก็เพื่อปรับกลยุทธ์เนี่ยในการดำเนินธุรกิจเนี่ยให้ได้ประโยชน์สูงสุดครับ
ค่ะ
อือฮึเฮ้ยผมถามนิดหนึ่งสิคือ
อืม
เม็ดเงินที่เราเอาเข้าไปเนี่ยนะฮะส่วนหนึ่งก็เอาไปเพื่อในการปล่อยสินเชื่ออยู่แล้วแหละนะครับ
ค่ะ
หรือว่าขายสินค้ามันจะทำให้มันการ growth จากเม็ดเงินที่เข้ามาเนี่ยอย่างเช่นพอสินเชื่อจะขยายได้เท่าไหร่หรือว่าการ growth ของ ตัวของรายได้จาก สินค้าต่างๆจะได้ยังไงเราพอที่จะประเมินภาพได้บ้างไหมฮะ
ก็การ growth หลังจากได้เงิน IPO มาเนี่ยแผนธุรกิจที่เราเตรียมไว้นะฮะเราจะมีการเติบโตต่อเนื่องนะครับ เราก็พยายามจะบริหารจัดการเนี่ยให้เติบโตเนี่ยในระดับที่ไม่ต่ำใกล้เคียงหรือไม่ต่ำกว่าในช่วงที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
อืม
ก็ยังเชื่อมั่นว่าเราน่าจะสามารถยังทำได้อยู่ครับ โดยที่เงินลงทุนตรงนี้เนี่ยที่ได้เงินที่ IPO ที่เราได้มาเนี่ย 70% นี่เราจะไปใช้ในการขยายธุรกิจนะฮะ
ครับ
อืม
ในการให้สินเชื่อทุกประเภทนะการขยายสาขาแล้วก็รวมถึงในเรื่องของการขยาย ในหน้าบริการในหน้าประกันวินาศภัยนะครับรวมถึงอีก 25% เนี่ยเราจะไปชำระหนี้เงินกู้ยืมสถาบันการเงินนะฮะอีก 5% ที่เหลือเนี่ยเป็นเงินทุนหมุนเวียนในการดำเนินกิจการครับ
ครับครับอ่ะนะฮะก็จะสังเกตเห็นได้เอ๊ะปกติแล้วเวลาเราได้เงินทุนมาเนี่ย แล้วไปขยายพอร์ตสินเชื่อเนี่ยมันรวมกับหนี้หรืออะไรต่อมีอะไรเนี่ยมันขยายได้หลายเท่าไหมฮะผมอยากได้ข้อมูลตรงนี้หน่อยหนึ่ง สอบถามเป็นความรู้
<laughs> จริงๆก็ต้องเรียนว่าตัว ความเราเน้นนะฮะเราเน้นในเรื่องของการเติบโตของสินเชื่อพร้อมกับคุณภาพของพอร์ตสินเชื่อเป็นหลัก นะครับถามว่า ตรงนี้เนี่ยเราต้องมอนิเตอร์ควบคู่กันไปนะโดยปกติแล้วเนี่ยนะฮะการ
อืม
leverage นะก็คือว่าการใช้หนี้นะฮะ เยอะๆแล้วก็สามารถควบคุมคุณภาพหนี้ได้อันนี้มันส่งผลทำให้ ROE เนี่ยมันเติบโตสูงเร็วแน่นะครับอันนี้เป็นที่ทราบกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนี่นะฮะเราเองเราอาจจะต้องมอนิเตอร์2เรื่องด้วยกันในเรื่องของการ1การเติบโตสินเชื่อนะพร้อมกับคุณภาพหนี้นะครับ2ในเรื่องของการคุมในเรื่องของตัว debt covenant ด้วยนะเพราะฉะนั้น ตรงนี้เนี่ยมันเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เราดูแล้วเนี่ยนะโดยเฉพาะดอกเบี้ยขาขึ้นนะฮะดอกเบี้ยมันมากขึ้นนะฮะตรงนี้เราก็ต้องพยายามคุมในเรื่องของการก่อหนี้แล้วก็รวมถึง balance ในเรื่องของดอกเบี้ยให้ มันได้ที่ระดับที่เหมาะสมที่สุดครับ
ครับจุดเด่นของอีกจุดหนึ่งของ SM คือจริงๆแล้วธุรกิจนี้เนี่ยทุกคนเชื่อมืออยู่แล้วแหละในการเติบโตนะฮะเพราะตลาดมันกว้างมากนะครับเราขายหุ้นอยู่ที่ประมาณสัก2บาท4สตางค์นะฮะ PE 17.25 เท่าก็ถือว่าไม่แพงเลยแหละนะครับเป็นไงผลตอบรับของนักลงทุนที่ผ่านมา
ครับ ก็จากการจัดรถโชว์ในช่วงที่ผ่านมานะครับก็บริษัทเนี่ยก็ได้รับการสนใจนะจากสื่อมวลชนแล้วก็นักลงทุน นะเข้ามาร่วมรับฟังข้อมูลเนี่ยอย่างคึกคักนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้ส่งผลทำให้บริษัทจะเป็นที่รู้จักมากขึ้นในวงกว้างนะครับ รวมถึงมีนักลงทุนเนี่ยจำนวนมากเนี่ยติดต่อสอบถามเข้ามานะฮะก็สอบถามข้อมูลต่างๆเนี่ยอย่างต่อเนื่องนะขณะที่ราคาIPO ของเราเนี่ย2บาท4สตางค์นะคิดเป็น 17.25 เท่าเนี่ยก็ถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสมนะครับตรงนี้เนี่ย จึงส่งผลทำให้การจองซื้อหุ้น IPO ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะฮะหุ้นจองทั้งหมดเนี่ย300 ล้านหุ้นเนี่ยหมดในเวลารวดเร็วเลยครับ
กลับผม <laughs> เอาละนะฮะ
ค่ะ
มั่นใจแค่ไหนกับการเข้าตลาดหุ้นเอ๊ะเข้าวันไหนนะครับ SM
20 ธันวาครับวันอังคารที่จะถึงนี้ครับ
ครับ
ครับ
มั่นใจขนาดไหนครับ
พร้อมมากต้องเรียนว่ากรรมการผู้บริหารพนักงาน StarMoney ทุกคนนะฮะเราพร้อมเนี่ยที่จะทุ่มเทในการทำงานเต็มที่นะฮะเพื่อผลักดันธุรกิจนี้ให้เติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็สร้างผลตอบแทนที่ดีในระยะยาวให้นักลงทุนครับ
กลับผมเอาละครับวันนี้ขอบพระคุณมากๆนะครับคุณชูศักดิ์ครับ
ค่ะ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับขอบคุณครับส
ครับ
ะ
วัสดีครับสวัสดีครับ